มัน lag ไหมอะถ้า lag ก็จะได้แบบว่าไม่ lag ก็จะได้ไม่ลงผ่อน โอ้ย
เราก็เป็นเพื่อนกัน
นิดหน่อยดูได้
ตั้งแต่อนุบาลจนตอนนี้ก็ปีสี่ กูรู้ว่าแฟน
กำลังจะหาทางอยู่อ่ะ
มันไม่มีกะโหลกกะลาแบบนี้ใครจะมาชอบมึงวะ
หงุดหงิดอ่ะ
ได้ยินแว่วๆมา
มาอยู่เป็นเพื่อนน้องฟินไม่ต้องการเพื่อนค่ะ
แอบชอบมึง ตั้งแต่ป.1 แต่มึงไม่เคยถือสา
ไม่ต้องการเพื่อนค่ะ
และกูควรบอกมึงเพราะมันคงถึงเวลาก่อนกูจะเสียน้ำตาและต้องเสียมึง
โหลดยังไงเนี่ย
กูอยากบอกมึงว่ากูก็รักมึงไม่แพ้ใครมึงต้องรักแต่กูนะมึงต้องมีแต่กูนะมึงต้องเป็นตามจนแต่กูนะ
โอ้ย
เดี๋ยวกูจะปล่อยให้ใจมึงช้ำเลย มันยากที่กูจะเปิดเผยความจริงข้างใน กูเก็บมันไว้มานาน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 รู้ไหมจนวันนี้กูไม่ไหวไม่ทนแล้วไม่รักเดี๋ยวกูจะปล่อยให้จนมึงรักเลย ดูสิว่ามึงจะเอ่ย
สวยทุกวันแป๊บนึงนะพี่โดนฟินพลังกำลังหาทาง
กูเบื่อกับการเป็นเพื่อนที่มันช่างแสนขัดใจ จะเอากับกูไหม ว่าไงล่ะ
โอ้ ไม่ได้มันบอกว่า QR code เป็นโมฆะอ่ะ เอ้า หนัก ทำไม่เป็นน่ะ ใครมาสอนหน่อยลงยังไงอ่ะทำไม่เป็นน่ะ ขึ้นว่า QR code เป็นโมฆะอ่ะ
กูไม่บอกรักมึงตอนนี้ อีกไม่กี่นาน
ทำไม่ได้
ก็คงต้องเสียมึงไป
มันต้อง stream อ่ะพี่มันต้องโหลดโปรแกรม stream อ่ะพี่
ทิ้งคำว่าเพื่อนให้กูไว้แบบนี้ตลอดชีวิต
ไม่เห็นมีเจอ on ได้พี่แต่ว่ามันต้องโหลดโปรแกรม stream อะค่ะมันต้องแบบ on แบบผ่าน stream อะพี่ดน มันต้อง on แบบโหลดวีโก้แล้วก็แบบ on ผ่าน stream อะพี่ ประมาณนี้เลย ได้ยินเสียงเพลงป่ะพี่ดน
กูอยากบอกมึงว่ากูก็รักมึงไม่แพ้ใครมึงต้องรักแต่กูนะมึงต้องมีแต่กูนะ
On ได้แต่ว่าเราต้องโหลดโปรแกรมเป็น stream เพราะฟินเคย login
รักเดี๋ยวกูจะต่อยให้ใจมันช้ำ
พี่เนทไงพี่เนท on
มันยากที่กูจะเปิดเผยความจริงข้างใน
พี่เนท on ผ่าน
กูเก็บมันไว้มัน
แต่ว่าต้องแบบว่า on เป็นแบบว่าเป็น stream อะไรอย่างเงี้ยพี่โดนใช่ต้องแบบว่าแบบต้องโหลดโปรแกรม stream อ่ะ
ไม่ทน
เพราะว่ามันจะมีเสียงเอฟเฟกต์อะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวกูจะต่อยให้จนมึงรักกัน
ทำไมวันนี้มัน lag อ่ะ What happened
ว่ามึงจะเอ่ยรับกูเป็นแฟนไหมกูเบื่อกับการเป็นเพื่อนที่มันช่างแสนขัดใจ จะเอา
จะเอากับกูไหม
ไหม
แต่เดี๋ยวนี้สวยมากขึ้นกว่าเมื่อก่อนจริงๆเมื่อก่อนหน้าตาเป็นยังไงพี่โดนอธิบายดิคะ
มันยากที่กูจะเปิดเผยความจริงข้างใน
<laughs> เอาตอนไลฟ์แอปเก่าเป็นไงอะ <laughs> หมายถึงว่าสวย
เก็บมันไว้มันนานนานนาน
ดูแบ๊วขึ้นเยอะเลยเอาเมื่อก่อนฟินไม่แบ๊วหรอ
กูไม่ไหวไม่ทนแล้ว
เมื่อก่อนไม่แบ๊วหรอพี่โดน
ไม่รักเดี๋ยวกูจะต่อยให้จนมึงรักเลย
ใครอ่ะ
ว่ามึงจะเอ่ยรักกูเป็นแฟนไหมกูเบื่อกับการเป็นเพื่อนที่มันช่างแสนขัดใจ
อุ๊ยคือรูปฟินด้วย ฉันค่ะ อ้าวน่ารักจังเลย เดี๋ยวนี้ไม่ค่อย แต่ตอนนี้ดูโตไงแต่ตอนนี้หน้าเด็กลงหมายความว่าไงมันดีไหมอ่ะ
ไง ละมึง
เมื่อก่อนดูโตพี่โดนหาว่าฟินหน้าแก่เหรอ <laughs> สวัสดีค่ะ UFO สวัสดีค่ะ ก็บอกแล้วไง <laughs> พี่โดนหาว่าฟินหน้าแก่เหรอเมื่อวานเนี่ยเมื่อตอนนั้นน่ะ น่าเกลียดมาก อยากฟังเพลงอะไรขอมาได้นะ แค่ดูก็บอกว่าดูโตมันก็คือดูเป็นผู้ใหญ่ อันนี้ตรงในเฟซยัง สวัสดีค่ะพี่แมนเชสเตอร์โต เมื่อก่อนนมเล็กใช่ปะ <laughs> แต่นี้นมใหญ่ขึ้นใช่ปะ
Vài câu hứa em nói sẽ chẳng bao giờ
คงเป็นแบบว่าการแต่งหน้าของฟินด้วยอะตรงปกค่ะขอบคุณค่ะ
say đắm cho
คงเป็นการแต่งหน้าของฟินด้วยเพราะว่าเมื่อก่อนคือฟินแต่งหน้าค่อนข้างแบบเยอะไงเดี๋ยวนี้คือฟินไม่ค่อยแต่งหน้าเยอะไง
chào.
<laughs> ถ้าหน้า
Vậy tại sao em gieo vào tim này
คือตอนแรกๆพี่โดนบอกว่าผอมใช่ป่ะตอนที่เลิกกับแฟนตอนที่ใส่ชุดสีชมพูแรกๆอะ
người thứ ba? Đừng nhìn anh đôi mắt cất sâu hơn
นมเหรอปกติ
những lừa dối đã bấy lâu em ơi. Vội vàng
เมื่อก่อนอาจจะดูแบบว่าเพราะว่าแต่งหน้าคือแบบเมื่อก่อนคือด้วยความที่เราทำเป็นพริตตี้อ่ะเราก็เลยแบบแต่งหน้าแบบลุคพริตตี้อะไรเงี้ยขนตาสองชั้นขนตาล่างคือเดี๋ยวนี้คือแบบแต่งแบบธรรมดาอะไรเงี้ยไม่ค่อยแบบแต่งหน้าไม่ค่อยรองพื้นอะไรอย่างเงี้ยก็แบบทาแค่แบบครีมกันแดดแล้วก็ทาแป้งแล้วก็แบบ ติดขนตาแค่แล้วก็แบบไม่ได้ติดขนตาขนตาก็ไปต่อเอาอะไรประมาณเนี้ย ไม่ชอบคนนมห่างแล้วใครนมห่างคะพี่ดน พี่ดนชอบนมแบบไหนพี่ดนก็ให้เขาไป100,000แล้วก็ทำนะคะพี่ เป็นวีเจต้องคนสวยเป๊ะสิคนจะได้มาหลง ถึงว่าทำไมมีคนหลงเยอะมากเลยอะ ฝากกดติดตามฟินนี่ด้วยนะคะใครเข้ามาอย่าลืมส่งของขวัญเป็นกำลังใจให้วีเจด้วยค่ะวันนี้ออนวันที่2แล้ว เพราะว่าแอปเขาดีเปล่า เพราะว่า แบบน้องฟินพอละใหญ่กว่านี้พอละเพราะว่าอย่างนี้พี่โดนตอนไลฟ์เมื่อก่อนอ่ะฟินจะเปิดไฟไลท์จะเปิดไฟไลท์ตลอดก็จะมีสีขาวสีส้มแล้วก็ สี แบบว่าเหลืองๆไง แล้วก็คือคราวนี้ใช่ไหมก็ถ่ายแล้วมันไม่สวยอะพี่โดน แล้วคือตอนนี้ฟินอะไม่เปิดไฟไลท์เลยฟินใช้แสงธรรมชาติเลยแสงธรรมชาติเลยไม่เปิดไฟไลท์ได้ทั้งสิ้น ให้แบบทุกคนเห็นความเป็นจริงว่าหน้าตาเป็นยังไงนะคะ โชว์นิดๆแบบนี้แหละ เราเอาแนวเซ็กซี่ ฟินก็โชว์ได้ตาม limit แหละค่ะพี่ แต่ว่าอาจจะไม่ได้โชว์ขนาดแบบโป๊เปลือยบิกินี่เพราะว่าฟินก็ไม่รับงานบิกินี่อยู่แล้ว วันนี้ที่รักแต่งนะแต่งนิดเดียวค่ะไม่แต่งเยอะค่ะ เพราะว่าแค่ <laughs> เพราะว่าไม่แต่งเยอะเพราะอะไรเพราะว่าคิ้วฟินก็สัก